พระเอกเนี่ยมันเป็นทหารสังกัดอยู่หน่วยรบพิเศษมันปลดระวางจากกองทัพอะตั้งแต่อายุ 22 เพราะว่ามันอยากเล่นการเมืองแล้วเพื่อนมันก็บอกว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยจะมีฝนตกหนักพอฝนมันตกหนักได้ระยะหนึ่งอะพวกชาวบ้านมันก็เริ่มนึกคำพูดของพระเอกแล้วว่าเฮ้ยหรือมันจะเป็นอย่างที่พูดจริงๆวะเนี่ยฝนตกหนักไม่หยุดเลยพอมันฉุกใจได้แล้วชาวบ้านก็แบบเดินไปสำรวจเขื่อนก็เห็นแบบพระเอกคนเดียวเนี่ยแหละยืนขนกระสอบทรายหลังจากตรงเนี้ยสถานการณ์มันแบบสงบได้ไม่นานอะทางเทศมณฑลอย่างเงี้ยตัดสินใจเปิดประตูระบายน้ำจากที่อื่นอะลงมา คราวเนี้ยปัญหามันก็เกิดแล้วเพราะว่าพระเอกอ่ะมันรู้แล้วอ่ะถ้าปล่อยน้ำมาอย่างเงี้ยชิบหายแน่นอนแม่งเขื่อนแตกแน่ยังไงก็แตกแน่นอนก็แบบพระเอกมันก็เลยโทรไปต่อว่าผู้ว่าเลยว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ผู้ว่าก็บอกเหมือนประมาณว่าให้เหตุผลว่าเฮ้ยคุณแบบว่าตำบลคุณตำบลเดียวอ่ะก็ให้เสียสละไปเพราะว่าคนในเทศมณฑลคนตำบลอื่นๆก็มีอย่างเงี้ยบ้านเรือนทรัพย์สินของมีค่าอะไรเงี้ยทุกตำบลมีเหมือนกันหมดพระเอกมันก็แบบมันสุดวิสัยแล้วคือแม่งไม่รู้จะทำไงก็แบบเนี่ยเตรียมการเลยพระเอกมันรีบทำการแบบว่าให้ชาวบ้านอ่ะช่วยกันแบบว่าตั้งเต็นท์ไปขอความร่วมมือจากรองเลขาธิการฉินลุยเจียเพื่อให้แบบว่าคอยประสานงานคอยอะไรพวกเนี้ยแล้วมันก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีเพราะว่าตั้งแต่ที่เห็นพระเอกทำเพื่อชาวบ้านอย่างเงี้ยคนในตำบลเงี้ยก็ให้ความร่วมมือพระเอกเต็มที่มันก็เลยแบบว่าผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้คือพระเอกมันต้องแก้ปัญหาเพราะพระเอกอ่ะไม่อยากให้ใครมีใครตายหรือว่าอยากให้แบบว่าให้ลดความเสียหายมากที่สุดพระเอกเลยตัดสินใจโทรไปหาผู้กำกับเพื่อแบบว่าขอเบิกวัตถุระเบิดเลยแต่ว่าไอ้ผู้กำกับคนเนี้ยคือตั้งแต่มันรู้ว่า เทศมณฑลมันจะปล่อยน้ำมามันก็พาครอบครัวแบบว่าเพ่นหนีกันไปหมดแล้วไงพอหนีไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็เบิกข้าวของอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยพระเอกมันก็ไม่รู้จะพึ่งใครมันก็เลยติดต่อไปหารองผู้กำกับแต่รองผู้กำกับคนเนี้ยเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในตำบลมานานแล้วแบบว่าเติบโตมาในครอบครัวที่ยากลำบากมันรู้ว่าแบบถ้าประสบภัยน้ำท่วมอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วผู้คนเขาจะเจออะไรบ้างเงี้ยมันก็เลยให้ความร่วมมือกับพระเอกก็เลยโทรไปขอเบิกคลังสรรพวุธอ่ะขอเบิกวัตถุระเบิดพระเอกก็เลยแบบว่าระเบิดเขื่อนเพื่อเบี่ยงน้ำให้มันไปที่พวกไร่นาเกษตรกรอะไรแต่ไม่ใช่บ้านเรือนเงี้ยคือพอพระเอกมันทำคือความเสียหายมันก็ลดเนาะมันมีแหละคือมันเสียหายอยู่แล้วแต่ว่ามันน้อยที่สุดในบรรดาในเทศมณฑลแล้วคือตำบลเนี้ยไม่มีใครตายเลยสักคนเนี่ยเครื่องพิสูจน์ความสามารถของพระเอกอย่างแรกเลยและเหตุการณ์หลังจากเนี้ยมันก็ยิ่งแบบว่าสนุกเรื่อยๆเพราะว่าข้าราชการพวกเนี้ยที่แบบว่าไม่คิดจะทำอะไรเพื่อแบบประชาชนพระเอกมันไม่โอเคอยู่แล้วแล้วอย่างเงี้ยพอมันมีเรื่องน้ำท่วมอย่างเงี้ยตามมาไอสิ่งที่ต้องแก้ตามมาก็คือบรรเทาภัยพิบัติแล้วงบประมาณอย่างเงี้ยมันต้องขอเบิกงบอยู่แล้วเพราะว่าพระเอกอะมันไม่ได้เปิดเผยสถานะว่ามันเป็นลูกเต้าเหล่าใครมันเป็น แบบมีตังค์ไม่มีตังค์เงี้ยคือข้อมูลของพระเอกอะทุกอย่างถูกเก็บเป็นความลับหมดเลยมันก็เลยแบบต้องหาทางแก้ไขด้วยตัวเองก็คือแบบว่าไปขอเบิกงบประมาณเงี้ยแต่ทางเทศมณฑลอ่ะก็เหมือนแบบว่าไม่มีงบตำบลอื่นเขาก็โดนเหมือนกันน้ำท่วมเหมือนกันมีคนตายด้วยข้าวของเสียหายมากกว่าตำบลคุณคุณจะมาแบบเรียกร้องอะไรแบบเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเงี้ยพระเอกมันก็เข้าใจแหละ มันก็ฟังขึ้นแหละพระเอกมันก็เลยแบบเตรียมใจที่จะกลับแต่พระเอกอ่ะคือมันมีอีกความสามารถหนึ่งก็คือถ้ามันเห็นตัวหนังสือแล้วมันกวาดตาไปเจอคือมันสามารถจำได้เลยว่าไอเนื้อหาแบบบนกระดาษนั้นนะมีอะไรบ้างแล้วมันไปเห็นว่าไอ้ผู้ว่าเนี่ยมันเบิกงบประมาณจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ประมาณ2ล้านหรือ5ล้านเนี่ยแหละเพื่อซื้อตกแต่งสำนักงานใหม่ซื้อรถซื้ออะไรอย่างเงี้ยพระเอกแม่งก็แบบของขึ้นเลยมันก็เลยแบบซัดเลยซัดไม่สนหน้าอินหน้าพรหมแล้วอ่ะมันก็แบบเป็นแบบอีกส่วนหนึ่งของพระเอกที่แบบเฮ้ยทำให้เรื่องนี้มันน่าสนใจเพราะว่าพระเอกมันเป็นคนที่เด็ดขาดแต่มันไม่ได้ใช้กำลังอย่างเดียวไงใช้สมองด้วยแล้วมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่พระเอกอ่ะของงบจากตรงนี้ไม่ได้มันจบจากเหตุการณ์จากผู้ว่าเนี่ยมันก็ต้องไปขอที่แบบระดับที่สูงกว่าก็คือต้องไประดับเทศบาลเมืองแล้วตอนเดินทางไปของงบที่เมืองเนี่ยมันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่แบบว่ามันเปิดเผยข้อมูลของพระเอกออกมา เพราะว่าพระเอกมันไปเมืองนั้นนะเพื่อไปของงบด้วยแล้วก็ประจวบเหมาะกับที่เพื่อนแบบว่าโทรมาขอความช่วยเหลือเงี้ยว่าให้ไปเป็นไม้กันหมาหน่อยว่าแบบพ่อจะจับแบบคุมถุงชนเงี้ยให้แต่งกับคนที่ตัวเองไม่ได้ชอบก็เลยลากพระเอกไป เหตุการณ์ตอนนั้นน่ะมันก็มีน้องของพระเอกอ่ะน้องสาวอ่ะแต่ไม่แท้มาหาคือเข้าไปยุ่งกับเหตุการณ์ที่แบบว่าคนทะเลาะวิวาทกันอีกคนนึงก็เป็นลูกของรองนายกอีกคนนึงก็เป็นลูกของเลขาธิการอย่างเงี้ยแล้วน้องพระเอกมันเข้าไปยุ่งคราวนี้มันก็เกิดปัญหาจนแบบว่ามีการต่อยตีกันสุดท้ายไอ้พวกนั้นก็ต้องสู้พระเอกไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าพระเอกมันต้องเข้าไปช่วยน้องมันอยู่แล้วแล้วไอ้เหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะมันส่งกับผลกระทบก็คือไอ้พวกนี้มันแค้นพอแค้นมันทำยังไงไอ้ระหว่างที่พระเอกอะไปรายงานที่แบบว่ากับรองนายกเพื่อของงบประมาณเนี่ยไอ้พวกนั้นก็มาจับตัวน้องมันไปพระเอกมันก็ต้องตามหาอยู่แล้วพอตามไปมันก็ตีกันก็คือไอ้ลูกของเลขาธิการเนี่ยคือมันมีอิทธิพลในเมืองพอสมควรไอ้คนที่มันหามาแต่ละคนที่คุ้มกันแบบตึกทั้งตึกอะที่แบบว่าจำน้องของพระเอกไว้อะคนคุ้มกันนี่ก็คือไม่ใช่ระดับกระจอกกระจอกรปภ.อาจจะเป็นแบบพวกทหารพวกตำรวจพวกอะไรพวกมืออาชีพอะไรเงี้ยพวกบอดี้การ์ดแบบว่าฝีมือดีอะสุดท้ายมันก็โดนพระเอกอะจัดการจนหมดคือตั้งแต่อ่านมายังไม่เจอพระเอกลงมือฆ่าใครนะแต่ว่ามันเหตุการณ์เนี้ยคือพระเอกอะมันโมโหมากเพราะว่าไอเนี้ยมันจะเอาน้องสาวมันไปขายให้กับนักลงทุนแล้วคราวเนี้ยด้วยความที่แบบว่าพระเอกมันโมโหอ่ะแต่ว่ามันด้วยมันเป็นข้าราชการด้วยก็มันก็แบบมันฆ่าคนไม่ได้อยู่แล้วมันก็เลยแบบพึ่งกฎหมายรอให้ตำรวจมาดำเนินการเพื่อจับไอเนี่ยไปเพราะว่าไอ ลูกของเลขาธิการเนี่ยผู้มีอิทธิพลอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเหมือนกับดำให้กลายเป็นขาวเงี้ยบอกให้ตำรวจที่มาอย่างเงี้ยบอกจับพระเอกกับน้องพระเอกไปว่าทำร้ายหาว่าทำร้ายมันทำร้ายนักลงทุนก่อนจะเข้ามาจับพระเอกมันก็เลยแบบถ้าจับคือมันก็ไม่ยอมเหมือนกันพระเอกมันก็แบบตัดสินใจแล้วว่ามันยื่นสมุดเล่มหนึ่งให้และสมุดที่มันยื่นให้เล่มเนี้ยจริงๆมันเป็นความลับของหน่วยของราชการอะแล้วก็พร้อมกับขู่ว่าห้ามไปบอกใครเพราะว่าถ้ามันบอกอะมันก็ซวยเหมือนกันเพราะมันรู้ว่าสมุดเล่มนี้คืออะไรเป็นหนังสืออนุญาตที่แบบว่าให้พระเอกอะฆ่าใครก็ได้ที่แบบว่าที่พระเอกคิดว่ามันเป็นภัยต่อประเทศอะคือพระเอกฆ่าได้เลยไม่ต้องขออนุญาตไม่ต้องรอหมายศาลไม่ต้องขอแบบไม่ต้องใช้หนังสืออนุญาตอะไรอะแค่แบบแสดงหนังสือเล่มนี้มันก็ฆ่าคนได้เลยพอตำรวจคนนั้นเห็นก็เลยแบบมันก็ตะลึงอะเอ้ยเด็กแค่อายุ22เนี่ยเอ้ยมึงมีตำแหน่งใหญ่โตถึงขนาดนี้ได้ไงแต่ด้วยความที่แบบว่ามันก็กลัวพระเอกอะกลัวแน่นอนอยู่แล้วแต่ไอ้ลูกเลขาธิการมันก็กลัวเหมือนกันมันก็เลยตัดสินใจแบบไม่ยุ่งก็เลยยอมปล่อยพระเอกไปอะไอ้ลูกรองเลขาธิการก็ไม่ยอมแล้วก็ไปโวยใส่ไอ้ตำรวจก็เลยเตือนว่าจะไปยุ่งกับพระเอกดีกว่าเพราะว่าพระเอกมันไม่ใช่คนที่แบบว่าคนระดับคุณน่ะจะเข้าไปยุ่งด้วยได้อะไรอย่างเงี้ย